เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo S สิบห้า อี โทรศัพท์มือถือ ห้าจี โดยชิปเซ็ต Exynos หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ บนเทคโนโลยี ห้า นาโนเมตร พร้อมกับแบตเตอรี่ ที่ให้มาเยอะมากและการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบหก วัตต์ หน้าจอ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ AMOLED และกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล vivo Y ศูนย์หนึ่ง เปิดราคาในประเทศไทย สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครบด้วยแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ หน้าจอ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว และชิปเซ็ต Helio พี สามสิบห้า ครับ สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าวไอทีครับ
The first photo has to be with Sunny Boy. But you'll be next.
ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีการปล่อยเบาะแสออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็มีการเปิดตัวเป็นทางการแล้วสำหรับโทรศัพท์มือถือ vivo S สิบห้า อี โทรศัพท์มือถือ ห้าจี รุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับสเปคที่ครบครันบนการดีไซน์ที่ดูสะดุดตานะครับ เจ้าตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะมาพร้อมกับฝาหลังที่เป็นการลงโค้งแบบ ทรี ดี ครับ ให้ความเงางามเป็นประกายลวดลายพลิ้วไหวนะครับ ในตัวเลือกสีทองโดยรองรับเครือข่าย ห้าจี ครับ ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Exynos หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ บนเทคโนโลยี ห้า นาโนเมตร ให้แรมมา สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก และมีแบตเตอรี่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ การชาร์จที่เร็ว หกสิบหก วัตต์ Fast Charging ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ หนึ่งถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงแค่ สิบแปด นาทีเท่านั้นนะครับ vivo S สิบห้า อี นั้นจะมาพร้อมกับ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ AMOLED Display หกจุดสี่สี่ นิ้ว Full เอช ดี Plus ครับ โดยการค่า refresh rate เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็หน้าจอแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ในส่วนของด้านหลังเนี่ยจะให้กล้องหลังมา สาม ตัวครับ เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้านครับ Super Macro สอง ล้านพิกเซล ถ่ายภาพระยะใกล้ถึง สี่ เซนติเมตร ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับจะทำงานอยู่บนระบบ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Oxygen โอ เอส นะครับ หรือ Ocean vivo S สิบห้า อี นั้นมีให้เลือก สาม สีได้แก่สีทอง สีฟ้า สีดำนะครับ โดยจะเริ่มวางจำหน่ายนะครับ สามสิบ เมษายนเป็นต้นไปนะครับ ในรุ่นแรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองครับ ถือว่าเป็นมือถือหนึ่งรุ่นที่มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ สำหรับแฟนๆ vivo มาที่ข่าวที่ สอง ครับ เรายังคงอยู่กับ vivo นะครับ หลังจากที่มีการเปิดตัว vivo วาย สามสิบสาม ที ไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ ล่าสุดทาง vivo ประเทศไทย ได้เอามือถือรุ่นน้องนะครับ ตระกูล Y Series อย่าง vivo วาย ศูนย์หนึ่ง กับราคาสบายกระเป๋าเพียงแค่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ vivo วาย ศูนย์หนึ่ง ชูจุดเด่นเรื่องแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ สามารถใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน พร้อมกับรองรับฟังก์ชัน Reverse Charging นะครับ ประพฤติตัวเป็น Power Bank ชาร์จแบตเตอรี่ให้กับโทรศัพท์มือถือเครื่องอื่นได้ด้วยหน้าจอนะครับเป็นแบบ Halo Full View Display ขนาด หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วความละเอียด เอช ดี Plus ตัวเครื่องมามีแค่ แปดจุดสองแปด มิลลิเมตร และฝาหลังเป็นแบบ ทรี ดี นะครับ vivo Y ศูนย์หนึ่ง ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio พี สามสิบห้า ให้แรมมา สอง กิก รอม สามสิบสอง กิก โดยจะมีกล้องหลังนะครับ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล Android สิบเอ็ด Gold Edition Funtouch โอ เอส สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ vivo Y ศูนย์หนึ่ง เปิดราคาอย่างเป็นทางการอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท มี สอง สีครับ ได้แก่สีฟ้า แล้วก็สีดำครับ พร้อมวางจำหน่ายแล้วนะครับ ผ่านทาง vivo Brand Shop ทุกสาขาและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้อาจจะลองไปที่ด้านหน้านะครับช็อปต่างๆ เพื่อได้ลองใช้งานดูนะครับ ถูกใจแล้วค่อยตัดสินใจซื้ออีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย